ตอนนี้เนี่ยยักษ์ใหญ่กลัวจีนกันขึ้นสมองเลยนะครับ โดยเฉพาะอุตสาหกรรมรถไฟฟ้ารถยนต์ EV นั่นเองนะ มีการขึ้นกำแพงภาษีสูงถึง 4 เท่านะครับ แล้วก็แคนาดาเนี่ยก็จ่อจะขึ้นภาษีตามสหรัฐอเมริกาไปอีกด้วย โลกมาถึงจุดนี้ได้อย่างไรนะครับ หรือว่าจีนเนี่ยจะใช้ EV ราคาถูกในการครองโลกกันแน่เดี๋ยวคิดไลฟ์ฟังครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ มั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินฉบับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะฮะนี่คือสัมมนาที่ดีที่สุดของผมนะครับการันตีด้วยผู้เรียนเนี่ยนับพันคนเลยทีเดียวนะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับ
สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมครับคุณอยู่กับช่อง Property Expert Live นะฮะวันนี้จะมาชวนคุยเรื่องของรถยนต์ EV จากจีนนะครับเพราะซึ่งล่าสุดเนี่ยมีสัญญาณนะการกีดกันทางการค้าและก็เป็นสัญญาณที่เรียกว่ากลัวจีนกันขึ้นสมองเลยครับหนึ่งในคู่แข่งคู่แค้นของ EV จีนนะครับก็คือคุณอีลอน มัสก์นะ CEO จากทาง Tesla นะครับได้เคยออกมาเตือนด้วยนะว่าตอนนี้เนี่ยมีทางเดียวที่จะปกป้องตลาดอุตสาหกรรมรถยนต์ EV ของตัวเองได้นะครับก็คือการกีดกันทางการค้านั่นเองครับพูดง่ายๆคือตอนนี้เนี่ยการแข่งขันคุณสู้ EV จีนกันไม่ได้แล้วล่ะถ้าคุณอยากจะมีพื้นที่รถไฟฟ้าของประเทศตัวเองนี่นะครับก็ต้องกีดกันทางการค้าอย่างที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับซึ่งเป็นสิ่งที่อีลอน มัสก์ได้ออกมาเตือนในสาธารณะเลยนะครับบอกว่าผู้ผลิตรถยนต์จากทางจีนเนี่ยมีความสามารถในการแข่งขันมากที่สุดในโลกใบนี้และจะประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับในนอกประเทศจีนอีกด้วยไม่ใช่แค่ในจีนนะครับซึ่งหากพูดถึงแบรนด์ EV ยอดนิยมของทางจีนเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นตัว BYD นะครับเพราะว่าขึ้นมาแซงเทสลาได้แล้วในไตรมาสสุดท้ายในปี 2023 มากไปกว่านั้นนะครับจีนยังเป็นผู้ผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับ 70% ของ Market Share ทั้งโลกไปนี้อีกด้วย ก็คือมหาศาลมากกินทั้งต้นน้ำยันปลายน้ำเลยครับ และยังไม่นับว่าทางรถไฟฟ้าของจีนเนี่ยมีเงินสนับสนุนจากทางรัฐบาลจีนด้วยนะฮะซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าภัยคุกคามหนักขนาดนี้เนี่ยครับก็ทำให้ผู้นำประเทศหลายคนนะครับต่างตื่นตระหนกนะโดยเฉพาะอเมริกาครับอเมริกาเนี่ยก็เรียกว่าไม่ได้ญาติดีกับจีนตั้งแต่แต่ไรอยู่แล้วนะครับล่าสุดเนี่ยได้มีการประกาศขึ้นภาษี EV จีนถึง 100% เลยนะครับก็คือจากเมื่อก่อนโดนแค่ 25% ตอนนี้ขึ้นเป็น 4 เท่านั่นเองไม่ใช่แค่ EV นะครับพวกชิปพวกแบตเตอรี่สินค้าหลายๆกันก็โดนเพิ่มขึ้นครับฟังดูอาจจะมีความย้อนแย้งเล็กน้อยนะครับเพราะว่าคุณโจไบเดนเนี่ยก็เป็นตัวตั้งตัวตีในการรักษาโลกนะครับพลังงานทดแทนพลังสะอาดพลังงานไฟฟ้าอะไรพวกนี้แต่ก็มีความจำเป็นนะครับที่ต้องขึ้นกำแพงภาษีจีนไม่งั้นเนี่ยอุตสาหกรรม EV ในประเทศอาจจะง่อยก็ได้ครับและไม่พอนะครับตามรอยกันมาเลยก็คือแคนาดาครับก็มีการเล็งขึ้นกำแพงภาษีรถ EV นำเข้าจากจีนเหมือนกันนะครับก็เรียกว่าตามรอยอเมริกาเลยครับต้องบอกว่าปกติแล้วเนี่ยนะครับผู้เล่นรายใหญ่ในแคนาดาเนี่ยไม่ใช่รถ EV จากจีนนะครับก็คือ Tesla นั่นแหละแต่ดูไหมครับ Tesla ที่นำมาเนี่ยก็เป็นการนำเข้าจากจีนครับก็คือจีนทำนั่นเองปีที่ผ่านมาเนี่ยจีนนำเข้ารถยนต์ Tesla จากจีนนะครับเพิ่มขึ้นถึง 5 เท่าราวๆ 14,000 คันครับหากดู detail ข้างในลึกจริงๆนี่นะครับแคนาดาเนี่ยเขามีแผนในการส่งเสริมอุตสาหกรรมรถไฟฟ้าในประเทศอยู่แล้ว ซึ่งทำกับแบรนด์ชั้นนำนะครับเช่นได้แก่ Honda นะฮะ Volkswagen ให้มาเปิดโรงงานผลิตรถไฟฟ้าที่ทางแคนาดาเอง และอุตสาหกรรมเนี่ยจ้างงานไปสูงถึง 500,000 ตำแหน่งครับแน่นอนว่าแคนาดาเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศนะครับที่มีการส่งเสริมเรื่องของพลังงานทดแทนไฟฟ้าพวกนี้ และมีการตั้งเป้าว่าใน 2 ปีต่อจากนี้นะครับยอดขาย EV จะเป็น 1 ใน 5 ของยอดขายรถยนต์ทั้งหมด แล้วก็เพิ่มขึ้นเป็น 3 ใน5เนี่ยนะครับอีก 7 ปีข้างหน้าครับซึ่งเห็นชัดว่าอุตสาหกรรม EV เนี่ยเป็นอนาคตจริงๆนะครับหลายประเทศก็สนับสนุนแล้วก็ตั้งเป้าหมายจะให้รถยนต์ในประเทศนั้นเป็นรถไฟฟ้ากันทั้งหมด แต่ก็อย่างว่าแหละครับตอนนี้เนี่ย EV จีนถือว่านำโด่งในทั่วโลกจริงๆ ซึ่งในฝั่งของการเมืองเนี่ยก็ไม่ค่อยถูกกันอยู่แล้วนะฮะถ้าทำไม่ดีเนี่ยอาจจะเตะหมูเข้าปากหมาก็ได้ อุตสาห์ลงทุนลงแรงผลักดันแล้วเนี่ยนะครับก็อยากให้อุตสาหกรรมในประเทศตัวเองได้ประโยชน์ถูกต้องไหมฮะแต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะนะครับก็ไม่ได้หมายความว่าจะกีดกันทางการค้าแล้วเนี่ยจะทำลายอุตสาหกรรม EV ของจีนได้นะครับมีนักวิเคราะห์หลายคนนะครับจากทาง CNBC ก็บอกว่าทำไมล่ะการขึ้นกำแพงภาษี EV ตรงนี้เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะหยุดรถยนต์จากจีนได้ครับอย่างนั้นต้องพูดถึงพื้นฐานอุตสาหกรรมในประเทศจีนก่อนนะครับจีนเนี่ยเรียกว่าเป็นโรงงานของโลกใบนี้ หากเปรียบเทียบกับอเมริกานะครับอเมริกาเนี่ยถือว่าเป็นทหารของโลกนะครับซึ่งมีงบประมาณทางกลาโหมเนี่ยนะมากกว่า 10 ประเทศยักษ์ใหญ่รวมกันอีกนะครับจีนเองเนี่ยก็พูดแบบนั้นเช่นเดียวกันครับกำลังการผลิตของจีนนะครับมากกว่า 9 ประเทศรวมกันอีกครับปัจจุบันนะครับอยู่ที่ 35% ของโลกใบนี้ เรียกว่า 1 ใน 3 ของเศรษฐกิจด้านอุตสาหกรรมของโลกเนี่ยนะครับเป็นจีนไปเรียบร้อยแล้วนะครับต้องบอกว่าอุตสาหกรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่ยักษ์ใหญ่กำลังวัดกันอย่างมากนะครับหากจะมองย้อนกลับไปในอดีต ครั้งสุดท้ายที่มีการ flip นะครับหรือว่ามีการเปลี่ยนผู้ครองบัลลังก์ในการผลิตครั้งนี้เนี่ยก็คือตอนที่อเมริกาชนะอังกฤษครับในช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่1นะครับอเมริกาเนี่ยก็ flip อังกฤษเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และในวันนี้จีนก็แซงอเมริกาไปเป็นที่เรียบร้อยด้วยเช่นเดียวกันครับหากดูจากกราฟจะเห็นนะครับกำลังการผลิตของทางจีนเนี่ยเติบโตโดยก้าวกระโดดนะคือเส้นสีแดงนะครับในขณะเดียวกันนะทั่วโลกเนี่ยมี market share ที่ลดลงไปอย่างเห็นได้ชัดนะครับและถ้าเปรียบเทียบนะครับจีนเนี่ยกำลังการผลิตที่เติบโตขึ้นเมื่อเทียบกับ top 10 นะฮะตอนนี้เนี่ยจีน flip จีนแซงแล้วนะครับและมากไปกว่านั้นครับจีนเนี่ยไม่ใช่ประเทศที่พัฒนาแต่สิ่งของต้นน้ำอีกต่อไปแล้วนะครับในอดีตในปี 1995เนี่ยนะครับสินค้าส่งออกอันดับ1เนี่ยคือสิ่งทอนะฮะแต่วันนี้ครับในปี 2020เนี่ยนะครับสินค้าส่งออกอันดับ1คืออิเล็กทรอนิกส์ครับเรียกได้ว่าจากสินค้าต้นน้ำสินค้าที่ไม่ได้เพิ่มมูลค่าอะไรวันนี้เนี่ยเป็นสินค้าไฮเทคเทคโนโลยีซึ่งบอกว่าอุตสาหกรรมการผลิตในประเทศจีนเนี่ยมันไปไกลแค่ไหนแล้วครับและนอกจากนั้นนะครับไม่ใช่แค่ตัวของ gross product นะครับตัว value added เนี่ยสินค้าปลายน้ำในจีนเองก็เติบโตขึ้นด้วยความน่าสนใจก็คือว่าถ้าตอนหลังเนี่ยส่งออกน้อยลงด้วยนะครับเมื่อเทียบกับกำลังการผลิตนะเพราะว่าประเทศจีนเองก็มีการบริโภคมหาศาลครับหากพูดถึง economy of scale นะครับก็คือต้องมีผู้บริโภคและก็ผู้ผลิตนะครับยิ่งผู้บริโภคเยอะมากขึ้นเท่าไหร่ การผลิตก็ผลิตได้มากขึ้นเท่านั้นและทำให้ราคาเนี่ยค่อนข้างถูกครับซึ่งจีนเนี่ยมีผู้บริโภค ชนชั้นกลางของจีนบริโภคกันหนักหน่วงอยู่แล้วเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าต่อให้จะถูกแบนเนี่ยก็ผลิตในประเทศก็ยังเกิดความคุ้มค่าคุ้มทุนนั่นแหละและพอกำลังการผลิตมากราคาเลยถูกก็เลยแข่งขันกับต่างประเทศได้ง่ายนั่นเองครับและนี่เป็นแค่อุตสาหกรรมโดยรวมนะครับซึ่งจีนเองก็ล้ำหน้าไปไกลแต่ถ้าพูดถึงอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้า EV แบตเตอรี่เนี่ยเป็นหนึ่งใน sector ที่รัฐบาลจีนอุดหนุนอัดฉีดวางแผนไว้ยาวกว่า 20 ปีครับถึงแม้นะครับบ้านเราเนี่ยจะได้ยินเรื่องของ EV มาฮิตฮอตในช่วงนี้ก็ตามนะครับแต่ว่าการลงทุนด้านแบตเตอรี่โครงสร้างพื้นฐานด้านไฟฟ้าของจีนเนี่ยมีมานานกว่า 20 ปีอัดฉีดเงินไปมหาศาลกล่าวคือจะมาผลิตวันนี้คิดค้นลงทุนวันนี้เนี่ยมันก็ไม่ทันจีนอยู่แล้วนะครับมีข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจนะครับนั่นคือข้อมูลจากทาง Ford Motor นะครับในปี 2024 เนี่ยได้มีการลดการผลิตรถกระบะไฟฟ้าตัว F150 Lightning เนื่องจากยอดขายเนี่ยเขาลดลงนะครับใส่คือว่ารถไฟฟ้าตัวนี้ของ Ford เนี่ยนะครับมันทำราคาถูกไม่ไหวฮะยังไงเนี่ยก็ต้องขายแพงกว่ารถน้ำมันแบบดั้งเดิมและประเด็นคือการทำรถไฟฟ้าให้ราคาถูกกว่ารถน้ำมันไม่ได้เนี่ยไม่ใช่เกิดแค่ Ford เจ้าเดียวเกิดขึ้นกับหลายเจ้าในสหรัฐอเมริกาด้วยซ้ำคำถามคือพอรถไฟฟ้าเนี่ยมันไม่เกิดจุดคุ้มทุนในการผลิตแล้วแข่งขันกับรถยนต์น้ำมันได้นี่นะครับยังไงมันก็จะบรรลุเป้าหมายด้าน zero emission อะไรต่างๆนาด้านสิ่งแวดล้อมลำบากครับอย่างที่รู้กันนะครับว่าต้นทุนการผลิตรถ EV คันหนึ่งเนี่ย 40% อยู่ที่ตัวแบตเตอรี่ในปี 2023 ที่ผ่านมานะครับ Ford เนี่ยก็ได้มีการสร้างโรงงานแบตเตอรี่นะก็การจะลดต้นทุนของตัวเองกันนะครับแต่ซึ่งแบตเตอรี่ที่ใช้เนี่ยกลายเป็นแบตเตอรี่ที่มาจาก CATL นะก็เป็นค่ายแบตเตอรี่ยักษ์ใหญ่ทางจีนพอมีประเด็นความเชื่อมโยงกับทางจีนเนี่ยทำให้โรงงานตรงนี้เนี่ยนะครับก็ต้องพับโปรเจกต์อันนี้ไปนั้นหากพูดง่ายๆคือว่าการจะหลีกเลี่ยงนะครับรถยนต์ EV จีนหรือว่าแบตเตอรี่จากทางจีนเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำได้ยากมากๆเพราะปัญหาคอขวดจริงๆเนี่ยก็คือสัดส่วนแบตเตอรี่ที่ 40% ของราคาต้นทุนทั้งหมดนั่นเองรู้ไหมครับว่าตลอด 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลจีนได้มีการทุ่มเงินนะครับสูงถึง 29,000 ล้านดอลลาร์ให้แก่บริษัทของจีนนะครับรวมถึงเนี่ยให้พื้นที่เช่าที่ดินราคาถูกในการทำโรงงานอีกด้วยที่จริงเนี่ยมี detail อีกมากมายนะครับทั้งเช่นตัวดอกเบี้ยต้นทุนต่ำพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานแล้วก็รวมถึงการจูงใจให้ผู้บริโภคเนี่ยเข้ามาซื้อรถยนต์ EV ด้วยนะครับไม่พอนะครับจีนเองยังเข้าไปอยู่ในห่วงโซ่อุปทานต้นน้ำอีกด้วยนะครับทางบริษัทจีนเนี่ยได้เข้าทำการถือหุ้นนะครับเหมืองทั่วโลกนะก็เป็นเหมืองที่จำเป็นต่อการผลิตแบตเตอรี่นะครับเช่นนิกเกิลโคบอลต์แมงกานีสกราไฟต์อย่างเช่นตัว CATL นี่นะครับก็มีโรงงานผลิตแบตเตอรี่ไปต่างประเทศอีกด้วยทั้งยุโรปนะครับแล้วก็มีแผนไปทางอเมริกาด้วยครับพูดง่ายๆคือทั้งต้นน้ำถึงปลายน้ำเนี่ยอุตสาหกรรม EV ของจีนเนี่ยมันนำไปไกลมากๆจริงๆแล้วก็มีเงินอัดฉีดมากมายมหาศาลด้วยถ้าคิดถึงที่อื่นจะทุ่มงบขนาดนี้เนี่ยหนึ่งคือมีเงินพอไหมนะครับ2คือตามทันหรือเปล่าครับดังนั้นหากพูดถึงอุตสาหกรรมโดยรวมเนี่ยจีนเขาครองอยู่แล้วนะครับแต่หากพูดถึง Product ที่ชัดเจนจริงๆก็คงหนีไม่พ้นรถยนต์ไฟฟ้านะครับจะมีหลายคนวิเคราะห์ไว้ว่าจีนจะครองโลกนะด้วยรถยนต์ไฟฟ้าราคาถูกนะครับเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากอย่างที่คุณอีลอน มัสก์เนี่ยนะออกมาเตือนเลยทีเดียวครับซึ่ง wording ที่บอกว่า China's plan to sell cheap EV to the rest of the world เนี่ยนะครับเป็นบทความที่ตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ Financial Times ด้วยนะฮะเรียกได้ว่าสร้างแรงกระเพื่อมไปทั่วโลกนะครับผู้นำประเทศอย่างเช่นอเมริกาก็ต้องกีดกันจีนรวมถึงผู้นำรถยนต์ดั้งเดิมเช่นญี่ปุ่นเนี่ยก็ถึงกับสั่นกลัวเลยครับแล้วเพื่อนๆคิดว่ายังไงบ้างนะครับเราควรกลัว EV จากทางจีนไหมหรือว่าเราควรจะเปิดอกต้อนรับนะครับแล้วก็หาทางจอยร่วมธุรกิจด้วยกันดีครับไงก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Property Expert Live นะครับและขอเวลา 1 วินาทีนะ กดติดตามช่องนี้ให้ถึง 1 ล้าน sub ไปเลยครับสำหรับใครตามที่ฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกนะฮะคุณสัมมนาชื่อว่ามั่งคั่งด้วยอสังหา โดยใช้ระบบการเงินสำหรับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงครับล่าสุดเนี่ยเป็นรุ่น 22 แล้วนะครับ เปิดมานานแล้วนะมาหลายปีแล้ว และครั้งนี้มี guest พิเศษก็คือคุณวิชัยจาวลามาเป็น guest speaker ให้ด้วยนะครับจะพูดถึงโมเดลอสังหาแบบ B2 ครับกด add ไลน์ที่ add ไลน์คิม Property Live ข้างล่างได้เลยตอนนี้เนี่ยใกล้เต็มแล้วนะครับขอบคุณทุกคนและสุดท้ายที่นั้นกว่าก็ด้วยก่อนเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์มาได้ที่ @kimpropertylife นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ